สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch five วันนี้ผมก๊อฟ Catch five จะมาแนะนำเทคนิควิธีการตั้งค่า Apple Watch ให้แจ้งเตือนเมื่อลืม iPhone นะครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันสำคัญที่มีประโยชน์มากๆสำหรับคนที่ใช้งาน Apple Watch นะครับกรณีที่เราตั้งค่าไว้เนี่ยกรณีที่เราอยู่ห่างจาก iPhone เนี่ยมันจะแจ้งเตือนนะครับระยะเนี่ยถ้าเกิดมันเกินห่างระยะที่พอสมควรแล้วจะแจ้งเตือนว่าเราลืม iPhone ไว้นะครับหรือกรณีที่เราลืมแล้วเนี่ยมันจะสามารถระบุตำแหน่งได้นะครับว่าใกล้เคียงแต่ตรงนี้เราเดินใกล้ตรงไหนแล้วนะครับใกล้ถึงจุดที่ iPhone เราอยู่หรือยังนะครับ อันนี้ก็สามารถช่วยตามหา iPhone ได้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นประโยชน์สำคัญที่เราควรเปิดไว้นะครับ ซึ่งบางคนเนี่ยซื้อ Apple Watch มาไม่เคยเปิดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าขั้นตอนในการเปิดตรงนี้ทำยังไง ไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคในการตั้งค่า Apple Watch ให้แจ้งเตือนเมื่อลืม iPhone ไว้นะครับ เป็นหนึ่งฟังก์ชันสำคัญที่มีประโยชน์มากๆสำหรับคนที่ใช้งาน Apple Watch นะครับ เริ่มต้นนะครับมาที่หัวข้อค้นหาของฉันนะครับ ค้นหาของฉันคือแอปตัวนี้นะครับที่พี่ก๊อฟชี้อยู่นะครับ หรือจะค้นหาด้วยการพิมพ์ก็ได้ครับ พิมพ์คำว่าค้นหา นะครับ แล้วก็นะครับเป็นสัญลักษณ์ตัวนี้ครับค้นหาของฉันครับค้นหาของฉันนะครับ ตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปครับ เมื่อเราแตะเข้ามานะครับ จะเข้ามาหน้าแอปตัวนี้นะครับ ก็จะบอกว่าอุปกรณ์ของเรานะครับ ที่มีการเชื่อมต่อกับ Apple ไอ ดี ของเรานะครับ มีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกก็คือ iPhone อันดับสองของพี่ก๊อฟก็คือ Apple Watch อันดับสามคือ iPad นะครับ ซึ่งเราต้องการให้แจ้งเตือนอะไร อย่างเช่น ต้องการให้แจ้งเตือนเฉพาะ iPhone ก็ได้ หรือ iPhone iPad ก็ได้นะครับ ว่าอยู่ห่างไกลเนี่ยก็สามารถแจ้งเตือนได้ทั้งคู่นะครับ ขั้นตอนแรกก็คือให้เราไปที่รูป iPhone ของเราครับที่พี่ก๊อฟชี้อยู่นะครับ iPhone ของเรานะครับ เครื่องนี้นะครับ แตะเข้าไปครับ เมื่อเราแตะเข้ามานะครับ ให้เลื่อนขึ้นไปครับ หาหัวข้อคำว่าการแจ้งเตือนเมื่อลืมทิ้งไว้ครับ การแจ้งเตือนเมื่อลืมทิ้งไว้นะครับ การแจ้งเตือนเมื่อลืมทิ้งไว้นะครับ ตรงนี้นะครับพี่ก๊อฟปิดอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะบอกว่าเปิดใช้งานอยู่กับ Apple Watch ของคุณนะครับเนี่ยนะครับ ให้คุณแตะ เมื่อเข้ามานะครับ มาที่หัวข้อแรกครับ การแจ้งเตือนเมื่อลืมทิ้งไว้ครับ การแจ้งเตือนเมื่อลืมทิ้งไว้นะครับ หัวข้อแรกนะครับที่ปิดอยู่นะครับ ให้แตะเปิดได้เลยนะครับ ซึ่งรายละเอียดก็จะบอกว่ารับการแจ้งเตือนเมื่อคุณลืมตัวชื่อของตัว device ตัวนี้นะครับ ทิ้งไว้ในการทำงานนะครับ ที่มีประโยชน์คุณนำอุปกรณ์นี้ติดตัวไปด้วยนะครับ กรณีก็คืออย่างที่บอกว่าเกินระยะเนี่ยก็คือมันจะแจ้งเตือนนะครับ ซึ่งตัวนี้เราสามารถตั้งค่าได้ว่าถ้าเราลืมไว้ที่ไหนเนี่ยไม่ต้องแจ้งเตือนก็ได้ อย่างเช่นลืมไว้ที่บ้านเนี่ยมันก็จะไม่ต้องแจ้งเตือนนะครับ ตรงนี้เราสามารถเพิ่มได้นะครับ จากนั้นก็กดเสร็จสิ้นได้เลยครับ เพียงเท่านี้เองครับ มันก็จะแจ้งเตือนนะเกิดกรณีที่เราลืมไว้นอกสถานที่นะครับ อันนี้มีประโยชน์มากนะครับ เพราะว่ากรณีบางครั้งเนี่ยเราเผลอลืมนะครับไว้ที่ทำงานอย่างเงี้ยนะครับ เอ๊ะ มันอยู่ตรงไหนนะนะครับ เราหาไม่เจอเนี่ยบางทีเราก็จะได้รู้ว่า อ๋อ มันอยู่ที่ทำงานนะครับ สังเกตได้นะครับ นี่ขั้นตอนง่ายๆกับการตั้งค่าให้ Apple Watch แจ้งเตือนเมื่อลืม iPhone ไว้นะครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ก่อนจะจากกันไปครับ อยากให้กำลังใจพวกเรานะครับ สามารถกด Super Thanks นะครับ เพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไป หรือจะกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch five ครับ